ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันแม่หลุ่ยงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่ากุญแจรถเพิ่นเสีย ทะเบียนรถ357เลขออก356งวดนี้เพิ่นฝันต่องวดแล้ว เพิ่นฝันแบบใดลองไปติดตามแม่หลุ่ยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ลุยครับอ้าเลย
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ลุยขึ้นแม่นนะเถอะ เนาะ
สวัสดี FC
ค่ะ
เรียกว่าได้
ฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
อืม
รถอีนี้พี่น้องรถแต้มเราเลยก็เริ่มรถแต้มให้เนาะ
รถเต็ม
ห้าสามเจ็ดนะครับ อืมเลขก็ว่าออกเนี่ยเขาไปซื้อ
สามห้าหก
มันออก สามห้าหก
สามห้าหกให้แม่นรถเจ็ดเป็นหกก็ได้เลยเนาะ
ค่ะ
สามตัวโตดเนาะยังมีฟันนี่เขาอยู่เรียกฟันที่เกี่ยวกับบ้านกับน้ำเสี้ยนเนาะ
อืม
ค่ะ
หาหนึ่งหมู่สามเนอะนะครับ
บ่ตัดเป็นสิบสามค่ะ
ไปตัดหนึ่งสามก็ถึงเลยเนาะ อืมก็ถือว่าคนฟันแม่นทั้งสองฝันเนาะคือรวยรถเป็นคนฟันแม่นได้แต่ว่าเราสิ
น่าสีหยัง
ไอ้สายจังหน่อยเนาะพอท่านใจเอฟซีพอใดเนาะ
โอ้ยโทรกับบ่รับจะคนเนาะแล่นน้ำรถกับบ่ทันเนาะ
โอ้ยอยาหาเฮียนเด้อน้ำแรงเลยตัว
อืม
ถือว่าฟันคันเดียวเนาะเนาะฟันเจ้าฟันได้ก็เกี่ยวรถคันเนี่ย
อืม ฝันว่ารถเสียน้ำหาหมดขึ้นก็บ่เห็นบัดไปเห็นเห็นได้รถขึ้นมาอยู่แต่ว่ากุญแจมันบ่ได้มานี่แหมตัวก็ยังว่าเลขมันสิอยู่น้ำรถบ่อยู่น้ำกุญแจดอกว่าซั่น
แม่นพอรถคุณแจนมาได้ไหม
เออแตะกี้ก็ฝันมาว่ามันขึ้นกกไม้แมันบ่รถคันนี้
มันยอมรถ เออ ครับ
อันนี้ฝันว่ามันเสียได้ขึ้นมาอยู่ แต่ว่ากุญแจบ่ได้คืน
รถเต็มเดียวเนาะ
อืม
เสียดายอ๋อ
แต่หัวนั้นเฮาก็ฝันว่ามันขึ้นกกไม้มันก็ยังถืออยู่เลยมันก็ยังรถคือกัน
ครับ
อืม
ก็ก็ฟันก็ฟันแหลกฟันก็นั่นเสี้ยนเนาะ
อืม
นี่ก็ฟันหักอยู่เด้
ฝันว่าพญาเซียนเป็นงานนั่นล่ะ
เออ
งานบุญเพิ่น
เจ้าก็คิดในใจว่าเสียหาหนึ่ง
เออ
ไปว่าถามแล้วบ้านเลขที่ก็หาชีวิตอีก
อืม
วันนั้นเราหมู่สามเนาะ
ห้าสิบเอ็ดหมู่สาม
อืม
เออเขาตัดหาหนึ่งหาสามสิบสามเนี่ยมันก็ถือแล้วเหลือ
เออมันอยู่ในนี่
มันรวยก็ลง
สามตัวเนาะ
อยู่ใน
สิบสามให้อยู่
อืมก็ถือว่าเขาเนาะ
บาดนี้พี่น้องเลยโทรมาว่าเพิ่นโทรมาตั้งแต่วันที่เท่าใดวะแต่วันที่ยี่สิบห้าพุ่นเด้เพิ่นว่าเลยเจ้าได้ตัวใดน่ะโอ้ยก็ฝันว่ารถข่อยเสียได้ขึ้นอยู่พี่อ้าย537ว่าซั่นเพิ่นก็เพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่า ได้อยู่เด้อซุ่มปึกพะนะ <laughs> งวดก่อนบอกเพิ่น93เพิ่นก็อ่านหวยเอาหัวเอาเพิ่นก็ว่า93เพิ่นเลยซื้อ63เมาเฮาก็บ่คิดพ้อคือเพิ่นเนาะ
เออ ง งวดนี้มันไปกลับหัวเอาคนได้ได้ตาโตดเด้
เออปานนี้เพิ่นได้เลขตูดเพิ่นเลยว่าคันคันเจ้าบอกแต่เนิ่นๆข้อยก็สิได้อยู่ว่าซั่นว่า
อืมแม่นนี่
อันนี้ก็บอกเพิ่นช้าจักหน่อยเพิ่นโทรมา25แต่ว่าให้เพิ่นเลาะพุ่นประมาณรอสิสิ้นเดือน
ฝันดีๆเจ้าหาเฮ็ดให้มันได้เด้อเด้อเฮาวันนี้
อืม ก็เลยว่าอั่นยามได้เลขก็โทรมาบอกแหน่มีแต่ได้โทรนำเอาแล้วว่าแล้วจมอย่า
โอ้อยู่ช่อง
อย่าพากันปึกหลายเลยบอกเพิ่นเข้าเบิ่งเพิ่นก็เข้าบ่เป็นโทรศัพท์เพิ่นแบบของอันสมัยเก่าแม่กดปุ่ม
มันเฮ็ดบ่เป็น แบบกดปุ่ม โอ๊ย มันบ่ได้ดอกค่ะแบบ
โอ้
เออ
กดแหม สมัยเก่า
เพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดเลขคือกันเพิ่นมักเลขเพิ่นเฮ็ดเลข
เด้อ โอ้
อืม เราถ่ายไว้นั่น
เพิ่น
พี่น้องไม่ใช้มีแต่คนมักเลขเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดเลขมาแต่เพิ่นเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเลขงวดนี้เข้ากันอยู่เด้นะข้อยก็มักอยู่93ว่าซั่นว่า เจ้าได้จักบาทได้จังไดข้อยซื้อแต่93เจ้าคือปึกแท้เก้ากับหกมันตัวเดียวกันพะนะเพิ่นว่า
เด้
เออ
โอ้ยเนาะเอาไว้ไว้
จักหน่อยเพิ่นก็โทรมาอีกแต่เบิ่งเพิ่น
แก่มือใหม่เท่าไม่รวยฟันไว้ต้องหมดไป
ค่ะ
บ่แล้วบ่ทันได้ฝันเด้
อืม
อันเมื่อคืนมาคิดน้ำเลขน้ำเบอร์บ่ถือหลายก็เลยนอนไป
มันเซ็งเลยเนี่ย
เออกำลังเซ็งฝันว่าได้เฮ็ดคักๆก็ตีเลขบ่เป็นไว้ห่า
เออเออฟันฟันสุดท้ายเนาะ
อืม
ที่ข่อยไปถ่ายลงประมาณเที่ยงเที่ยงน่ะก็ลงให้เจ้าเที่ยง
เออฝันว่าแม่ยายจ้อยเอาเห็ดมาส่งฮอดเฮียนเพิ่นแม่กระโดงบักไง
กับประกอบหาหน่วย
คือสมัยเก่านี่แม่เก็บเอาโลดเจ้าอยากได้จักหน่วยก็เอาโลดบักกอกก็เลยว่าข่อยเอาน้ำเจ้าหาหน่วยเท่าล่ะเห็ดข่อยก็สิเอาเด้เห็ดโดงหนึงเฮาเครื่องเดียวบัดนี้เลยไปนั่งโต๊ะอีกเห็ดก็เต็มโต๊ะอยู่บ่มีผู้ใดเอาน้ำจักคนแหมเลยว่ามันเป็นตัวใดล่ะรวยหาเก็ดเหรอใหญ่ปะนะ
เฮ็ดเป็นห้าเป็นหกเลย
ก็แน่ว่าเพิ่นว่ามันออกแล้ว
ก็บอกอยู่ ก็ว่าหาเจ็ดหาหกกันแล้วให้หาหกมันก็ออกเลยแล้วมันเจ็ดหามตรงเรียกรถเจ้า
ส่วนมากว่ามันออก
อืม
บ่
มัน
เออ
ซื้อ
ออกแล้วเอาหาเก้ากับหาเจ็ดซาเพิ่นว่า
เออ
หาหกมันก็ออกไปแล้ว
แต่เพิ่
ผู้นี้
นั่นล่ะ
น อั่น
ว่า
ว่ามันออกแล้วญ้อนเพิ่นบ่ซื้อ
ก็ กตีก็ไม่รู้อยู่ว่าเฮ็ดนะหาว่าเฮ็ดว่าหาหก
ได้คักอีหลีได้เฮ็ดได้ผู้เดียวเต็มโต๊ะแล้วก็โด่งนั่นก็ได้เครื่องหนึง
เนาะ นั่นแหละก็ได้แล้ว เลขมันก็เข้า
แต่ว่าบกกองนี่เสียวแค่หาหน่วยนะซ้ำบอกเลขเลยเดิเนาะ
แม่น
เออ กินก็กินจนอิ่มผู้เดียว
กินจนอิ่มผู้เดียวไม่เฮ็ด มันมาคาดผู้นี้ว่าซื้อหาเก็ดแล้วก็เลยไปซื้อหาเก็ด
เพิ่นนี่ว่ามัน มันออกแล้วว่าติเลยบ่ได้
เออ ซื้อหาเก็ดโลกเอี้ยเพิ่นน่ะญาติบ่ได้นำเขาก็ไปซื้อตัวบัด
เออมันก็
มันก็เลยกลายบัด
บ่บ่บ่เขาว่าในรถมันมีหาเจ็ดอยู่นะ
บาเลขสามตัวมันสิซื้อห้าสามเจ็ดผู้พี่อ้ายว่าลดแต้มหนึ่งเด้อบ่ลดน้ำเพิ่นบัด
อืม
ซื้อเต็มเลยห้าสามเจ็ดเพิ่นลดเพิ่นก็ได้อีกเพิ่นได้โต๊ดบัด
เออเพิ่นได้ซื้อ
บ่ฝันเนาะพอสายเด้อสายนอนอยู่
เออ เพิ่นนอกแล้วนอกเรา
นอกนอนอยู่
เลขบ่ถูกนอนแล้ว
อาต้องรอเพิ่น
เออต้องรอเพิ่น
รอคนไข้ก่อนเนาะ
แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าข้างหน้าเด้เนาะ
เออ
เลขท้ายสามตัว
อืม
ศูนย์สองศูนย์สองสองก็มีเลขหลังเลขหลัง อันหนึงมันออกศูนย์หนึ่งสองเด้
อืม
เมื่อวานเราไปหาลอตเตอรี่อยู่นางบ่มี
เด้บ่มีเนาะ
อืม
อุ้ยหาบ่ได้หวันหาบ่ได้ดอกเอ้ย
บ่ได้แล้วมันบ่มีเงินเนาะ
มันบ่ได้ดอก
เออ
หาแต่จ้อมันหมด
บ่
เลขกี่
อันเลขนี่เพิ่นไปหยังจังหามักให้มื้อสุดท้าย นอนอยู่นี่สิได้เลขมื้อสุดท้ายตลอดเลย
แม่นอีหลีสังเกตว่าไม่รวยเป็นซั่น
อืมมันเป็นได้มื้อสุดท้ายอีหลีเด้
ปัญหามันก็คือบางครั้งแม่รวยก็ก็บ่พอบ่รวยซะพ่อก็พ่อละลาซะจังซี่มันก็
มันมักสิฝันมื้อสุดท้าย
เออตีห้าแล้วเด้เพิ่นมาบอกแม่ยายจ้อยเพิ่นว่าเจ้าเอาเห็ดกับบักกอกนำข่อยบ่พะนะเอาตัวเลยวาจั่งซี้บัดนี้เลยไปเหลียวเห็นบักกอกป๊าดบักกอกคืองามแต่แต่ว่าข่อยสิเอาหาหน่วยเห็ดข่อยก็สิแบ่งเอาน้ำเจ้าดงหนึงเอาเครื่องเดียว
ก็ส่ำบอกเลขเนาะ
เออบัดนี้มานั่งลงอีกเขาเจ้าก็เอิ้นไปเอาเห็ดอีกบัดแกงบัดนี้ซุ่มเต็มโตก็เต็มอยู่แม่งบ่มีผู้เอา ถามยายไหมบัดปะกุงเอาน้ำข่อยว่ายายบ่ข่อยบ่ข่อยบ่อยากเห็ดพะนั้นแล้วว่า
เอาเฮาสิลงตัวใดเลยมื้อนี้
ยังว่า
มีตัวมีตัว
บ่ทันมีเลขมาเด้แต่ว่าก็มัน
แต่มีเนาะ
มันบ่มั่นใจนะลงไปมันก็บ่นั่นเนาะ
เออเอาต้องรอดเนาะ
ให้ไปเสี่ยงมื้อแลงซะเนาะ
ฝันไปเดี๋ยวนี้ฝันก็อยู่ในเชียงว่าฝัน
ฝันนั่นยิ้มนะ
เอา ก็
อ้าวอ้าวอยู่ตัวได้หรือว่าได้ดอกว่าได้ดอก
ฝันนั่นนั่นน่ะ เอาเราดักก็บ่มีหม้องลง
เอาเจ้าลงไปก่อนตั้งให้พี่น้อง
เนาะ
หามันเป็นครึ่งหมดไปกันนั้นเสี้ยน
อืม
มื้อนั้นก็หาหนึ่งเห็นว่าเขาอยู่น่ะ
เอามันไปเข้า
อืม
ฝันแรกอะนะ
ลาว
อืม
เนาะมันออกลาวมื้ออื่น
เออเล่าได้มืออน
ลาวเด้มื้ออื่นมันมาลง
เอาลงไปหานไปเล่าเจ้าแม่นอยู่เด้
ก็สิบอกว่าไปซื้อลาวก่อน
ถือบ่ก่อนเลย จักแล้วคันลงมันก็ มันก็บ่มีหลายตู้เดะ
อันนั้นแล้วก็หาไปเล่ามืออื่น
นั่นแล้วดีไหม เลขลาวออกมื้ออื่นของ
ของเจ้ามันเขาเล่าดีมือเจ้าจำได้ว่ามือข่อยว่า
ของเจ้ามันเข้าลาวอยู่ หาหนึ่ง
นั่เจ้าหักมันออกหาหนึ่งมันข่อยว่าย่ำน้ำลงไปทางเอ้ยซั่น
อืม อืม
หาหนึ่ง
ว่ามีเขาตัวเขาลงหมดซั่นแม่นเจ้าลงมันก็หาหนึ่งขอเล่า
มันออกเลขลาว
เต็มๆเลยมื้อนั้นน่ะ
อืม
อันนี้ห่ามันเป็นเลขลาวเพราะว่ามื้ออื่นมันออก
เออเอาลอง
มันคือกัน
เอา เอาเลขบ้านลงซะซั่น
เอาลอง เอาฝันยังไง
เออบ่ต้องถามดอก
เต้
เออ
เขียนไว้ก่อน
เออว่าน่ะเอาไปเล่าเนาะ
อืม
อืมเพิ่นฝันดีเพิ่นอักก็เด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่น
จักว่าสิเข้าลาวหรือเข้าหยังล่ะ
จักว่าสิไปหยังล่ะบัด
เออ
อืมก็สิลงก่อนแล้วเพราะว่าแม่ลุยฝันมันเคยเขาเล่าดีอยู่นะว่าสิว่าก็สิลงลาวก่อนหรือสิลงไทย
ก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอาเราก็บ่มั่นใจดอก
เด้
เออ
ฝันเกี่ยวกับเฮียนนี่บ่
อืม
วันที่หยัง
เอา16นี่ล่ะ16กยนี่ล่ะไทยนำลาวนำเพราะว่าเราเคยฝันฝันแรกมันแม่นไหมหมดก่อนเราก็ฝันเกี่ยวกับน้ำเสี้ยนว่าหาหนึ่งหมู่สามแม่นบ่ก็บอก
อืม ที่ว่ามันออก
เออวันนี้เราก็ฝันต้องงวดแล้วเราบ่บอก
เลขลาวมันออกหาหนึ่ง
เรา ชั่งใจก่อนแล้วว่าเนาะเรียกว่าหนึ่งหกศูนย์บ่
เอา เออ เอาหกศูนย์หกหนึ่งไปส่ำนั้นล่ะ เอาไปซะก่อน
หนึ่งหกศูนย์บ่
เออ
เลขบ้าน
เอาหมู่สามบ่
เออ เอาก็เอา
อืมเนาะ
หนึ่งหกศูนย์
ถ้าเราสองตัวหกหนึ่งหกหกศูนย์ไปซั่นล่ะ
มาเท่าไหร่บ่
อืม
หนึ่งหกหกศูนย์เนาะ
อืม
ฝันเกี่ยวกับบ้านเด้อนะมาดูว่า อืม
อืม
แต่ว่าก็ลองไปเล่าวน้ำมือเนาะอืม
มื้ออื่นติเลขลาว
มื้ออื่น
อืม ตามลาวด้วยเด้อนะครับ
เออ ให้ให้เอาอันนี้ไปเสี่ยงอีกก่อนมื้อแลงได้จั่งใดสิบอกว่า
เนาะตามตำรามือน้ำเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรื่องไหนมือสองมาตามทีหนึ่งหาบ่ได้ฝันเล่าดีๆแล้วลุยแล้วก็เล่าแม่นอยู่เด้อแต่แม่นมันน่ะแล้วเสียของผมว่าเอาลงซะเลยว่าซั่น15น่ะแต่แม่นได้เล่าเต็มๆเลยตัวเดียวซ้ำ
แม่น
มันเข้าลาวเนาะมัน
อืมเล่าบ่ลง อันนี้ก็ตามเล่าเนาะแต่ว่าลงเป็นไทยเด้เพราะว่าฟันแรกเรามาขอไทยนะแต่ว่ากับพี่น้อง หามีมากก็ลงเหรียญเล่าอื่นเนาะ
ค่ะ
เล่าที่สามมันวะ
ค่ะ
มันนี้เขามาไทยในวันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่สอง
เขาไทยวันที่สองเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้อาจจะไปลงมือนี้หรืออาจจะลงมืออื่นก็ได้
เลขออกวันพุธ
อืม
อืม
ไปช่วยกันมาน้ำไม่ลุยเด้อนะ
นั่นล่ะ
เอานะครับ อืมคุ้มคอคักไปว่ารุดปากเราพี่น้อง
เพิ่นว่าฝันติ
ฝันเกี่ยวกับบ้านนี่แหละแต่ว่าท่านบอกความฝันว่าซั่นแต่ขอไปเสี่ยงก่อนเพิ่นว่านะก็ว่าเรียกบ้านนี่แหละบ้านเลขที่
อืม อืม
หนึ่งหกศูนย์หมู่สามนะครับเพิ่นว่าเอาเอาสองตัวพ่อสิบหกกับหกศูนย์เด้อนะครับ
อืม
พี่น้องผู้ใดอยากไปเสี่ยงล่าวเพิ่นก็ลองไปติดตามลองเอาไปเสี่ยงมาเด้อหามีโชคนำแม่รวยให้โชคให้หมานเท่ารับเลขรัฐบาลไทยล่ะก็เป็นบ้านฟังล่าวมื้ออื่นเด้อครับโชคๆมันๆขอบคุณแม่รวยหลายเด้อ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
เอาสำหรับแม่รวยขอบคุณหลายสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ